สวัสดีค่ะ CPG Professional วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าของบริษัท PUMPKIN นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นสินค้าขายดีแล้วก็น่าใช้งานค่ะ ตัวแรกเลยนะคะก็จะเป็นสว่านโรตารี่ ยี่สิบสี่ มิลนะคะ รุ่น เจ สองศูนย์สองสี่ เอช ดี นะคะ สี่สองสองศูนย์เก้า ค่ะ
ไม้ชี้ดิไม้ชี้
ตัวนี้นะคะจะเป็น ยี่สิบสี่ มิลนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสว่านโรตารี่เช่นเดียวกันค่ะ แต่ขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ยี่สิบแปด มิลค่ะ ตัวนี้นะคะจะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์ค่ะ ตัวนี้นะคะจะสามารถแยกได้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะคะ รุ่น เจ อาร์ เอช สามห้าสองแปด นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเป่าลม เป็นตัวเป่าลมร้อนนะคะ รุ่น เจ เอช สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะ ตัวนี้จะเป็นเป่าลมร้อนนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นชุดบล็อกค่ะ สี่ศูนย์สองหกสาม นะคะ ตัวนี้จะเป็นของ PUMPKIN ตัวนี้จะมี ยี่สิบเจ็ด ชุดนะคะ ตัวนี้จะมีบล็อกให้นะคะ ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีไขควงให้ด้วยนะคะ ชุดนี้ ต่อไปนะคะจะเป็น กรรไกรตัดแต่งกิ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นอย่างดีเลยนะคะ คมค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวตัดท่อ พี วี ซี ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวตัดเลสนะคะ ก็จะมีทั้งซ้ายขวาแล้วก็ตรงค่ะ จะมีเป็น สิบ นิ้ว สิบ นิ้ว แล้วก็ สิบสอง นิ้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเลื่อยพูซอค่ะ ตัวนี้จะเป็น สิบ นิ้วของ PUMPKIN นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหัวแรงค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหัวแรงอย่างดีนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวเป่าลมร้อนเช่นเดียวกันค่ะ รุ่น เจ เอช สองศูนย์ศูนย์สอง นะคะ ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ ตัวนี้จะเป็น สองพัน วัตต์นะคะ ตัวนี้ก็ใช้ดีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวเราเตอร์ค่ะ รุ่น เจ อาร์ สามหกหนึ่งสอง นะคะ ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเราเตอร์นะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีค่ะ ตัวนี้นะคะคือเลื่อยตัดฝ้ารุ่น บี ซี จี สองแปดหก เอ ต่อไปนะคะจะเป็นกระบอกอัดจระบีลูกสูบคู่รุ่น บี จี สามหกศูนย์ศูนย์ และตัวสุดท้ายของเรานะคะก็คือที่ดูดกระจกสองถ้วยผิวโค้งนะคะ รุ่น เอส ซี สองหนึ่งสองศูนย์ ทาง CPG Professional เราขอขอบคุณค่ะ